สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเนาะที่เข้ามานะคะ ติดตามช่องของจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์ ซึ่งในวันนี้เนาะจ๋าก็มีแนวทางมาฝากจะเป็นเลขคุณต้อมนะคะ หลายคนเนาะคอมเมนต์มาใต้คลิปนะว่าตามเลขคุณต้อมอยู่นะคะ แล้วก็รอเลขคุณต้อมอ่ะ ก็จัดให้นะคะในคลิปนี้นะคะสำหรับเลขคุณต้อม จะเป็นเลขวิ่งชุดสามตัวหางเดียวสองตัวอีกหางเดียวนะคะอ่างวดนี้นะฟันไม่หลายตัวนะ ฟันแค่ชุดเดียวดีกว่านะคะ เพราะว่าถ้าให้หลายชุดแล้วไม่เข้าอ่ะเดี๋ยว เอฟ ซี จะแบบ เออมันก็จะหมดเงินเยอะอะไรเงี้ย ฟันหางเดียวเลยดีกว่านะคะ ก็ส่วนมากนะคะเลขวิ่งจะเข้าบ่อยนะของคุณต้อมก็เดี๋ยวยังไง เอฟ ซี ก็เอาไปเสี่ยงโชคกันดู แล้วก็เดี๋ยว เอฟ ซี ที่อยากได้มะขามนะคะสำหรับ เอฟ ซี ที่อยากได้มะขามนะจะมีมะขามกวนนะคะมะขามสุกแกะเปลือกจะมีสีทองสีชมพูนะคะถ้า เอฟ ซี ท่านไหนนะอยากได้หรืออยากเอาไปไว้ทานนะคะก็ add ไลน์นะคะ add ไลน์หรือโทรมานะคะสอบถามได้ที่เบอร์ศูนย์ หก ห้า แปด สาม เจ็ด ห้า แปด หนึ่ง สองหวานนะคะเป็นมะขามหวานนะแล้วก็ เอฟ ซี ที่ถามถึงมะขามสุกแบบมีเปลือกนะคะตอนนี้ไม่มีแล้วเนาะก็จะมีแต่แบบแกะเปลือกนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูแนวทางนะคะสำหรับเลขคุณต้อมเนาะจะเป็นเลขวิ่งก่อนนะคะชุด เลขคุณต้อมงวดนี้วันที่หนึ่งนะคะเมษานะบนนะคะบนจะวิ่งเจ็ดล่างก็วิ่งเจ็ดนะคะงวดนี้วิ่งบนเจ็ด นะคะล่างเจ็ดก็คือวิ่งบนล่างนะคะเจ็ดตัวเดียวนะคะถ้าเข้าเจ็ดบนล่างนี่โอ้โหแบบ ได้เต็มๆอ่ะนะคะ ส่วนชุดสามตัวนะคะชุดสามตัวนะฟันชุดเดียวนะคะเลขคุณต้อมเนาะอ่าสามตัวจะเป็นสี่ศูนย์เจ็ดนะตัดออกมานะตัดชุดสามตัวนะคะก็จะมีสี่ศูนย์ ศูนย์เจ็ดแล้วก็สี่เจ็ดล่างนะคะฟันหางเดียวจะเป็นเจ็ดสี่สี่เจ็ดนะคะอันนี้จะเป็นเลขล่างเนาะอันนี้นะคะจะเป็นเลขคุณต้อมซึ่งให้มาในงวดวันที่หนึ่งเมษาอ่า เอฟ ซี ที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้จ๋าแล้วก็อีกอย่างนะคะ เอฟ ซี ที่อยากได้มะขามนะเอาไปไว้ทานเอาไปไว้ขายอะไรเงี้ยนะคะก็ทักไลน์หรือโทรมาที่เบอร์ศูนย์ หก ห้า แปด สาม เจ็ด ห้า แปด หนึ่ง สองนะอ่า มะขามสุกแกะเปลือกสีทองนะคะสีชมพูนะ อ่ากิโลละสองร้อยบาทสามโลส่งฟรีส่วนมะขามกวนนะคะกิโลละสองร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคะส่งฟรีนะคะสองกิโลนะคะห้าร้อยรับห้ากิโล หนึ่งพัน บาทก็ตกโลละสองร้อยเฉยๆนะคะใครที่อยากได้กำไรเอาไปเก็งกำไรก็อ่า แอดนะคะแอดไลน์มานะคะสอบถามได้นะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ